โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชิคาบอยนะฮะวันนี้เราจะมาโบ๊ะบ๊ะรับโชค EP 7 ด้วยกัน ตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact เกมเปรตเปรตที่มีกาชาที่เปรตเปรต แล้วทุกคนก็จะสงสัยว่า ทำไมผมถึงมาเปิดกาชาเกมนี้ เพราะผมโทสะผมกระหน่ำไง มันหลอมผมไปหมดแล้วตอนนี้
運命のささやきが聞こえる。
หลอมรวมอนูความโกรธของผมโกรธกริ้วอ่ะ
私の名を呼んでいるわ。
ขอโทษที่ตะโกนไม่ได้เพราะเสียงดังไม่ได้ฮัลโหล โอเค ไปกันเลยฮะ
เน็ตชิบหาย
เรามาดู rate ก่อนแนะนำ rate ก่อน rate เปรตเปรตอะ ถ้าทุกคนเห็นผมเปิดตู้เจ็บบาปใช่ไหม แม่งคนละเรื่องกันเกมเฮียเนี่ย แม่งโคตรหนักอะผมบอกเลย <laughs> คือแบบอารมณ์ประมาณว่า เปิด10 ตา
遥か彼方にいる従者たちは。
เปิด10ตาของ
冒険者協会の皆様のことなら
เจ็บบาปยังไม่เท่ากับ1 ตาของไอ้เฮียนี่เลย
心配ご無用です。
เอ้ย100ตาของไอ้นี่ดิไม่ใช่1 100 100ต่อ10อะ ไปเปรตลุย จะหาตัวทองเว้ย ถ้าตัวทองไม่มาใน5ทีกูก็จะหยุดละ ไปกันเลย1ที ไป ทอง ม่วงไอ้สัตว์
อ่า
運命のささやきが聞こえる。
ไม่มีสคริปต์ด้วยนะ
ไม่มี
私の名を呼んでいるわ。
อุ้ยกูได้ตัวซ้ำไอ้เหี้ย
ตัวซ้ำมาแล้วอะ ก็น่าจะเริ่มซ้ำแล้วล่ะเยอะจัด
Fucker โอเคไปแล้ว1ที กดไอ้เปรตนี้ก่อนกดไอ้เปรตนี้ก่อน ไป ทองทองทอง
運命のささやきが聞こえる。
ทองเฮียอะไรล่ะ
私の名を呼んでいるわ。
ไอ้สัส
นายว่ามึงใจเย็นก่อน
ああ。
นี่คืออะไรนะ
กูบอกนายให้ใจเย็นนะมึงอย่าวู่วามเหมือนไอ้บ้านี่นะ
<laughs>
ให้กูเป็นคน test พอนะมึงอย่า test
โอเคเพื่อน
มึงจะได้เห็นความเกลือที่แท้จริงกับกูเนี่ยแหละ เทพแห่งเกลือ
เยอะแค่
โอสะสีม่วง สกิปแม่งเลยเฮียตัวใหม่
運命のささやきが聞こえる。
โอ้โห
私の名を呼んでいるわ。
เอ้ยตัวนี้เฟี้ยวอยู่นะกูว่า
เท่อยู่กินไอติมด้วย
เฮ้ยเท่ว่ะเอากูได้ตัวนี้ซ้ำอีกตัวแล้ว What the fuck อันติเต็มปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เอาดิ
เฮ้ยมันทำไมมันดูมัน drop ยากอ่ะ ว่ากลัวตู้นี้ดีไหมเนี่ยเฮีย
เอาไป ลองดู
บ้าบ้าบ้า
ทอง ทองทองทองเออ
มั่ว
กด skip ได้นี่หว่า
はるか彼方にいる従者たちは。
ทำไม่ได้ละ อะไรวะ
冒険者協会の皆様のことなら心配ご無用です。
เฮ้ย เฮ้ย
อาวุธล้วนอุ้ยตัวอะไรอะ
อุ้ยตัวเดิมอุ้ยโอ้โหดีเลยอย่างงี้ว่ากูเอาตู้นี้แหละ
ได้ตัวใช้ใช่ไหมตัวซ้ำแบบใช้
เออ ไปดีสองรอเฮียอะไรครับ ไปต่อเลยทอง
ตัวสองเมื่อกี้
ไอ้เฮียมันไม่มีทองเลยเหรอวะตู้นี้
แต่กูได้ทองจากตู้นี้นะ
เนี่ยได้ตัวใหม่
อ่า ไม่ไอตัวนี้เดี๋ยวได้ฟรี
เหี้ยได้ตัวไอ้นี่ไอ้เหี้ยตัวได้ฟรีตอนหลัง
ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรมันอยู่ใน rate up ไม่เป็นไรตัวนี้ใช้อยู่
運命のささやきが聞こえる。私の名を呼んでいては。
พอละอันนี้พอละไอ้เหี้ย
สุดท้ายอ่ะ
ทองเหอะนะ เออเอ้ยทอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ทอง
ทอง
ทองว่ะ
อุ้ยเฮีย
ทอง อ๋อสักทีไอสัตว์
ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็น
อาวุธมันออกว่ะอาวุธมันออกว่ะ
อาวุธไม่มีในนี้ไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธ
ไม่เป็นอาวุธทอง
ไม่มันไม่มีอาวุธอันตู้นี้ไม่มีอาวุธทองอะ
โอเค
ตู้นี้มีแต่ตัวเลย
แต่กูก็ได้ทองจากตู้นี้นะ
อืม ใจเย็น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 
ตัวไอ้โรบินจากตู้ มึงว่าตัวไหนกูว่าเวนตี้
กูว่าดาบไฟ
นี่มึงอยากได้แหละ
ดาบไฟมันอยู่อีกตู้ไม่เหรอเพื่อน
ตู้นี้มี
はるか彼方にいる従者たちは。
มีแต่ไม่ rate up
อุ้ยมีตัวนี้มาแล้วหนึ่งตัวโอเคกู
冒険者協会の
ได้ซ้ำว่ะ
ได้สาม
皆様のことなら
ได้ซ้ำมาอัพว่ะ
心配ご無用です。
กูลุ้นชิบหาย
เฮ้ยออกตัวสองเลยเนี่ย
เอ้ยยังไงไอ้สอง
ตาเอ๋ตัวอะไรวะ
โอ้โหเวนตี้
เวนตี้จริงด้วยเหี้ยแม่งจังวะกู
ตัวตู้
ได้5 ดาวเลยนะเว้ย
อืม เฮ้ยไม่เป็นไรก็เอามาแทนไอ้นี่เลย
ไม่เวนตี้ดีไอ้เหี้ยมึงลอง skill ใน test run เดี๋ยวแต่ skill โหดที่ไหน
skill อย่างเก่งไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
แม่งอัน
เออ
แม่งลงลมทีวงอย่างกว้างแล้วแม่ง ulti ดูดแบบ
โอเคว่าขอจบ
สภาพ
คลิปโบ๊ะบ๊ะรับโชค EP 7 ไปเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย บ๊ายบาย เจอกัน